เราสามารถไลฟ์สดนะคะ ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ถ้าแนวตั้งเนี่ยก็คือเราไลฟ์โทรศัพท์แบบตั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากไลฟ์สดแนวนอนนะ ให้เราไปที่หน้าจอก่อน แล้วไปเอาคำว่าล็อกแนวตั้งออกนะคะ เสร็จแล้วเราอยากไลฟ์ด้วยโปรแกรม PRISM Live Studio ใช่ไหม เราก็เข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้ยังเป็นภาพแนวตั้งอยู่นะคะ ถ้าเราอยากได้ภาพแนวนอนเวลาไลฟ์ให้เราหมุนกล้องเป็นแนวนอนค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ผ้าสีเขียวก็ให้เป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ ดึงให้ตึงเลย ไม่ให้เหลือพื้นที่ว่างนะคะ จากนั้นไปจุด 3 จุดมุมซ้ายค่ะ Camera Chroma Key New ค่ะ เปลี่ยนจาก Off เป็น On แล้วก็ไป BG ค่ะ ไปเลือกภาพที่เราดาวน์โหลดไว้ค่ะ เป็นภาพแนวนอนนะคะ นี่เราก็จะได้ฉากหลังสวยๆแบบนี้ เป็นฉากหลังแนวนอนสวยมากเลยค่ะ เราสามารถเลือกไลฟ์สดได้นะคะ อันนี้จะไลฟ์สดให้ดูในเฟซส่วนตัวแล้วไปตั้งค่าเป็นส่วนตัวให้ดูค่ะ หลังจากนั้นกดสีเหลืองไลฟ์ได้เลย รอสัก 3 วินาทีนะคะ ยิ้มสวยๆรอค่ะ นี่เราก็จะได้หน้าตาการไลฟ์สดที่เป็นภาพแนวนอนสวยๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ สวยมากเลย